ฉ้อโกงกับผิดสัญญาทางแพ่งแตกต่างกันอย่างไร เก้า หลักในการวินิจฉัยที่ทนายความควรจะต้องรู้ เมื่อเกิดเหตุไม่ปฏิบัติตามสัญญาเกิดขึ้น เช่น ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้คุยกันไว้ ไม่ชำระเงิน ไม่ส่งมอบสินค้า ไม่ส่งมอบทรัพย์สินกันเนี่ย มันก็จะมีปัญหาที่ข้อพิพาทที่มันจะต้องเกิดขึ้นในแทบทุกคดีเลย คือว่าคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งที่จะต้องดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีกันทางแพ่ง หรือว่ามันจะเป็นเรื่องฉ้อโกงที่สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ หรือฟ้องคดีอาญาได้ แน่นอนล่ะครับว่าฝ่ายผู้เสียหาย ฝ่ายที่รับความเสียหายจากการที่ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงเนี่ยอยากที่จะให้มันเป็นคดีฉ้อโกง เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าถ้ามันเป็นคดีฉ้อโกงซึ่งเป็นคดีอาญาเนี่ยมาตรการบังคับมันรุนแรง คือหากไม่มายอมเจรจาไม่ยอมไกล่เกลี่ยเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นติดคุกต้องประกันตัว แต่แน่นอนล่ะครับฝ่ายที่ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงเนี่ยก็มักจะมองว่าตัวเองเนี่ยแค่ผิดสัญญาทางแพ่ง ไม่ได้กระทำความผิดฐานฉ้อโกง บางครั้งก็จะมีการบิดเบือนกันนะ เอาคดีทางแพ่งมาฟ้องเป็นฉ้อโกง เอาคดีฉ้อโกงเนี่ยก็พยายามสู้ว่าเป็นเรื่องทางแพ่ง ดังนั้นแล้วเนี่ยเราในฐานะทนายความหรือนักกฎหมายเนี่ยจะต้องแยกออกระหว่างความผิดฐานฉ้อโกงนะครับกับการผิดสัญญาทางแพ่งเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร หลักในการวินิจฉัยเรื่องความผิดฐานฉ้อโกงกับผิดสัญญาทางแพ่งเนี่ยหลักมันมีอยู่ง่ายๆเองศาลมีคำพิพากษาฎีกาไว้นานแล้วแล้วก็หลายคดีที่ผมจะเอาขึ้นให้ดูนะครับว่าถ้าคู่กรณีเนี่ยตั้งใจที่จะไม่ปฏิบัติตามสัญญามาตั้งแต่แรกเนี่ยย่อมถือว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกง แต่หากคู่กรณีเนี่ยเขามีเจตนาจะปฏิบัติตามข้อตกลงตั้งแต่แรก แต่ตอนหลังเขาเกิดปัญหาหรือเกิดอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาไม่สามารถปฏิบัติได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นแค่ผิดสัญญาทางแพ่ง จริงๆแล้วหลักมันมีข้อเดียวเท่านั้นเอง แต่ประเด็นที่ผมจะมาพูดเก้าข้อในวันนี้ก็คือการที่จะมาดูว่ามันเข้าเจตนามาตั้งแต่ต้น หรือว่าเกิดปัญหาภายหลังเนี่ยมันก็ต้องดูจากพฤติการโดยรวมประกอบนะครับตามหลักที่ว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาเขาตั้งใจจะปฏิบัติตามสัญญามาตั้งแต่แรกหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องดูพฤติการของเขา ซึ่งผมสามารถแยกออกมาได้เป็นเก้าข้อดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับคือข้อตกลงที่ทำกันนั้นเนี่ยคู่กรณีสามารถทำกันได้จริงหรือเปล่า ถ้าข้อตกลงที่ตกลงจะทำกันนั้นเนี่ยมันเป็นข้อตกลงที่คู่กรณีเนี่ยสามารถทำได้จริง มันก็อาจจะฟังเป็นข้อหนึ่งนะมันยังไม่ไม่ได้ชี้ขาดว่าโกงไม่โกงนะแต่มันก็ฟังเป็นผลดีได้ว่าไม่น่าจะเป็นการฉ้อโกงนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าข้อตกลงที่ตกลงทำกันไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้เลยเนี่ยอันนี้ผมยืนยันได้เลยว่าน่าจะเข้าฉ้อโกงนะครับตัวอย่างเช่นทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินกันแต่ที่ดินไม่มีอยู่จริงที่ดินผิดแปลงตกลงจะให้เอาเงินมาลงทุนล้านหนึ่งจะให้ผลกำไรเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยที่ไม่มีกิจการที่ทำกำไรได้จริงอันนี้ฉ้อโกงแน่นอนยังผิดพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนอีกข้อหาด้วยนะครับหรือหลอกว่าจะไปทำงานต่างประเทศได้แต่ประเทศนั้นประเทศปิดเขาไม่รับคนงานคนไทยอย่างเงี้ยหลอกว่าจะขายสินค้าแต่สินค้านั้นไม่มีอยู่จริงอันนี้คือฉ้อโกงแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วหากการที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้เนี่ยก็มันยังไม่การันตีนะว่าจะไม่ใช่ฉ้อโกงแต่หากข้อตกลงนั้นเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติได้อย่างแน่นอนเนี่ยอันนี้การันตีเลยว่าฉ้อโกงข้อสองเนี่ยคือในการทำข้อตกลงนั้นเนี่ยใช้อะไรมาจูงใจถ้ามีการอ้างเอกสารปลอมหรือเอกสารเท็จเอา ใบเสนอราคาปลอมเอาใบเสนอราคาเท็จอ้างหลักฐานปลอมต่างๆมาจูงใจในการทำสัญญาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าน่าจะฉ้อโกงแน่เลยหรือมีการอ้างว่าอ๋อตรงเนี้ยเดี๋ยวผมไปติดต่อกับนายกนายติดต่อกับนายขอเดี๋ยวนายขอเขาเดินเรื่องให้แล้วตอนหลังนายขอบอกว่าเฮ้ยผมไม่เห็นรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเอาชื่อผมไปอ้างไอ้อย่างเงี้ยคือบุคคลและเอกสารที่เกี่ยวข้องวัตถุหลักฐานต่างๆเนี่ยถ้ามันอ้างอะไรแล้วมันไม่มีอยู่จริงเนี่ยอันนี้ก็น่าเชื่อว่าน่าจะฉ้อโกงไม่ตั้งใจจะปฏิบัติตามสัญญาตั้งแต่แรกแต่ถ้าเกิดว่าพยานเอกสารพยานวัตถุอะไรต่างๆพยานบุคคลเนี่ยมันมีอยู่จริงตามที่เขาอ้างมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจวินิจฉัยได้ว่าอาจจะไม่มีเจตนาฉ้อโกงต่อมาข้อที่สามคือหลักประกันที่ให้ไว้ในการทำข้อตกลงถ้าในการทำข้อตกลงสัญญากันเนี่ยคู่กรณีฝ่ายที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยมอบหลักประกันไว้ให้เพียบเลยมีทั้งแบงก์การันตีมีทั้งบุคคลค้ำประกันมีทั้งที่ดินค้ำประกันออกเช็คชำระหนี้ล่วงหน้าไอ้อย่างเงี้ยมันแสดงให้เห็นเจตนาเขาว่าเขามีความบริสุทธิ์ใจในการ make deal หรือว่าการทำข้อตกลงกันการที่เขาปฏิบัติไม่ได้ทีหลังเนี่ยมันก็น่าจะแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้นแต่ถ้าหากไอ้คนที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยนะชีวิตตัวเองไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยหรือถ้ามีก็โยกย้ายไปหมดแล้วไม่ยอมมอบหลักประกันอะไรให้เลยหรือมอบให้ก็มอบให้หลักประกันปลอมหรือหลักประกันที่มูลค่าไม่ถึงบอกที่ดินผมล้านหนึ่งเนี่ยความจริง ห้าหมื่น บาทอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเจตนาเนี่ยตั้งใจที่จะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงมาตั้งแต่ต้นนะครับต่อมาข้อสี่ที่จะพบบ่อยเลยก็คือว่าเงินหรือทรัพย์สินที่ได้ให้ไปเนี่ยมันเอาไปใช้ตรงวัตถุประสงค์ไหมกู้ยืมเงินไปบอกโอ้โหแม่แม่หนูป่วยมากเลยไม่ได้เงินก้อนนี้แม่หนูตายแน่เลยนะครับปรากฏว่าแม่คุณตายไปตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะคือหมายว่าเงินที่เอาไปเนี่ยบอกว่าเอาไปรักษาแม่แต่แม่ตายแล้วอย่างเงี้ยเอาไปซื้อของแบรนด์เนมนะครับรับสินค้าไปต่อบอกว่าเนี่ยจะเอาสินค้าเนี่ยไปส่งออกที่นี่จะเอาไปขายที่นี่เพื่อเมคกำไรสร้างผลกำไรขึ้นมาแต่ปรากฏว่าเปล่าอะเอาไปขายตลาดมืดราคาถูกๆอันเนี้ยมันก็แสดงให้เห็นว่าตั้งใจที่จะไม่ปฏิบัติตามสัญญาตั้งแต่ต้นผมเคยเจอเคสลักษณะนี้นะครับเอาเงินไปลงทุนอ้างว่าจะไปปล่อยกู้ต่ออะไรก็แล้วแต่แต่ปรากฏผมสืบเส้นทางการเงินแล้วเอาไปซื้อบ้านให้แม่ประเด็นที่จะต้องพิจารณาอีกข้อหนึ่งก็คือเงินหรือทรัพย์สินเนี่ยได้ใช้ไปตรงวัตถุประสงค์ตามที่ข้อตกลงกันหรือเปล่านะครับข้อห้าคือมีการปฏิบัติตามข้อตกลงไปแล้วแค่ไหนหากปรากฏว่าหลังจากทำสัญญาไปแล้วเนี่ยก็มีการส่งสินค้าให้บางส่วนจริงมีการชำระเงินตามสัญญาไปบางส่วนจริงมีการปฏิบัติตามสัญญาไปแล้วเนี่ยต่อมามันเกิดสะดุดเนี่ยมันก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะหลอกหรือไม่ตั้งตั้งใจจะไม่ปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นนะครับแต่นี้ต้องแยกแยะต้องระวังให้ดีเพราะว่าทุกวันเนี่ยมิจฉาชีพก็เริ่มหัวหมอขึ้นนะครับโดยเฉพาะในกรณีเคสผู้รับเหมาเนี่ยนะครับพอรับเงินมาส่วนหนึ่งก็กลัวว่าจะโดนฉ้อโกงก็เลยทำไปนิดนึงทำไปหน่อยนึงแล้วก็ทิ้งงานแล้วก็บอกว่านี่ไงไม่ฉ้อโกงเนี้ยอันเนี้ยคือการที่เขาทำงานหรือส่งมอบทรัพย์สินไปบางส่วนส่งมอบเงินไปบางส่วนเนี่ยไม่ได้การันตีว่าเขาจะไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกงนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการวินิจฉัยแต่ถ้าเอาไปแล้วไม่ทำเลยเนี่ยอันนี้น่าเชื่อว่าน่าจะฉ้อโกงจริงต่อมาข้อหกต่อเนื่องกันอย่างที่พูดไปแล้วว่าไม่ใช่ว่าทำไปบางส่วนแล้วก็ทิ้งงานไปเลยเนี่ยนะครับจะถือว่าไม่ฉ้อโกงมันต้องดูด้วยว่าสาเหตุที่ไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงได้เนี่ยคืออะไรถ้าสาเหตุที่ไม่สามารถตามปฏิบัติตามข้อตกลงได้เนี่ยคือเกิดปัญหาเช่นสถานการณ์โควิดนะแรงงานไม่สามารถเข้าได้เกิดอุบัติเหตุสินค้าถูกกักอยู่ไม่สามารถนำเข้าประเทศได้หรือเกิดเหตุสุดวิสัยอื่นๆเนี่ยโอเคอันนี้ไม่ว่ากัน เป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเหตุอะไรเลยอะครับอยู่ๆผมอยากจะทำแค่นี้นะครับผมก็ทำแค่นี้แล้วผมก็ทิ้งงานไปเลยอันนี้ก็เข้าฉ้อโกงนะครับข้อเจ็ดหลังจากที่เกิดปัญหาแล้วเนี่ยมีการเยียวยาปฏิบัติตามข้อตกลงหรือว่าหาวิธีการเยียวยาความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามไหมเช่นพอเกิดปัญหาปุ๊บก็รีบคืนเงินหาเงินบางส่วนเท่าที่มีที่เหลืออยู่เนี่ยคืนให้เขาทรัพย์สินที่เท่าที่มีอยู่ก็เอาไปคืนให้เขาทำเจรจาข้อตกลงไม่หลบหนีอันนี้มันก็แสดงเจตให้เห็นเจตนาส่วนหนึ่งว่าน่าจะไม่ได้ฉ้อโกงแต่ถ้าหลังเกิดเหตุติดต่อไม่ได้หายไปเลยนะครับไม่ยอมเยียวยาไม่รับผิดอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็แสดงว่าเฮ้ยคุณอาจจะมีเจตนาหลอกลวงมาตั้งแต่ต้นต่อมาข้อที่แปดคือค้าขายหรือทำสัญญากันมานานแค่ไหนแล้วถ้าปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีดีลเรื่องซื้อขายสินค้ากันมาตั้งนานแล้วมีดีลเรื่องการลงทุนกันมาตั้งนานแล้วก็ตกลงค้าขายด้วยกันมาไม่มีปัญหาตลอดจนตอนหลังมันเพิ่งจะเกิดปัญหาเนี่ยอันนี้มันก็แสดงให้เห็นส่วนหนึ่งว่าอาจจะไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกงแต่อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับพวกแชร์ลูกโซ่หรือพวกหลอกลงทุนทั้งหลายเนี่ยแรกๆก็มักจะให้ผลกำไรนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ให้เอาเงินมาลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วถึงเวลาก็โยนเลยเทเลยนะครับอันนี้ต้องวินิจฉัยให้ดีไม่ใช่ว่ามีการทำข้อตกลงมีการ ทำสัญญามาก่อนหน้านี้แล้วจะไม่ผิดมันไม่ใช่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการประกอบเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดในข้อตกลงที่ทำมาก่อนหน้านี้คุณทำเพื่อหลอกให้เขาลงเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ผิดนะครับข้อเก้าข้อสุดท้ายแล้วก็คือว่ามีประวัติทำอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่าถ้าบางคนในประวัติโปรไฟล์เขาดีมากเลยเป็นสุจริตชนแล้วเขาเกิดปัญหาจริงๆไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงเนี่ยอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาวิจัยว่าเขาไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกงแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหประวัติคุณนี่หลอกคนมาทั่วเลยมีผู้เสียหายทั่วประเทศเลยที่ผ่านมาเข้าออกคุกมาแล้วโดนคดีดำเนินคดีมาเป็นสิบคดีอย่างเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณกระทำความผิดคดีเนี่ยแต่มันแสดงให้เห็นถึงแนวทางวิธีการทำหรือประวัติความประพฤติของคุณซึ่งเอามาประกอบได้อย่างไรก็ดีที่ผมพูดทั้งเก้าหลักเนี่ยนะครับมันเป็นแค่หลักเบื้องต้นเท่านั้นเองในแต่ละคดีเนี่ยก็อาจจะมีข้อเท็จจริงต่างๆที่แตกต่างกันไปที่จะเอามาใช้ในการวินิจฉัยว่าเขาผิดสัญญาหรือฉ้อโกงนะครับซึ่งทนายความจะต้องศึกษาเตรียมคดีโดยละเอียดถึงจะบอกได้นะครับสำหรับหลักในการวินิจฉัยความผิดฐานฉ้อโกงกับการผิดสัญญาทางแพ่งในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผู้สนใจทุกคนนะครับหากถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้ความรู้เช่นนี้ต่อไป